ค่ะพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของทางด้านย่านุหรือบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะคะ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของบอสนุนั่นเองค่ะ แต่เราจะมาพูดถึงหลานสาวสุดที่รักของย่านุนะคะ คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ได้เข้ามาโพสต์อวยพรวันเกิดให้กับย่านุเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะพี่น้องคะมาฟังทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ โพสต์นะคะอวยพรวันเกิดให้กับคุณย่านะคะ บอกว่า เอช บี ดี นะคะ คุณย่าหน้าแล่วสันพี่น้อง อีหลาขอให้ย่าสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย แล้วก็รวยอีก ขอให้หมดหนี้หมดสิน สิ่งที่หลานทำให้ย่าหนักใจ อีหลาขอโทษด้วยนะคะ รักย่านุค่ะนะคะ นี่คือทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรได้เข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับคุณย่าของเขานะคะ พี่น้องคะสำหรับย่านุกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ ตามที่แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นนั่นแหละพี่น้อง ย่านุเป็นคนที่ดูแลหลานสาวคนนี้ตั้งแต่วันแรก ที่น้องเข้ามาอยู่กับเสียงวิหกนะคะ จนเท่าทุกมื้อนี้พี่น้องคะความปรารถนาดีความหักของย่านุที่มีต่ออีหลาน้อยพี่น้องคะเป็นความหักที่หาอะไรมาเปรียบไม่ได้จริงๆ เป็นความหักที่ใสซื่อเป็นความหักที่มีแต่ความหวังดีพี่น้อง เห็นจากหลายๆโมเมนต์หลายๆภาพหลายๆบรรยากาศที่ย่านุเพิ่นใส่ใจหลานสาวผู้นี้ เป็นความหักที่อบอุ่นมากๆล่ะคะ แล้วทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็เป็นอีหยังที่บอกได้เลยพี่น้องว่าอีหลาฮักย่านุหลาย มื้อนี้เฮามาเว้าแต่สองย่าหลานซะก่อนพี่น้องยายสิทธิ์อยากให้พี่น้องทบทวนเบิ่งความเก่าความหลังที่ทางด้านบอสนุนะคะเพิ่นดูแลอีหลาน้อย ทุกสิ่งอย่างพี่น้องคะเพิ่นจัดสรรให้อีหลาบ่ว่าหลานสิอยากได้หยังขึ้นเวทีกับหลานคอยจับคอยประคับประคองหลาน ทุกโมเมนต์ทุกบรรยากาศที่เฮาเห็นทุกภาพที่เฮาเห็น สร้างความประทับใจให้กับแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องคะยิ่งเป็นโมเมนต์ที่หลานสาวเพิ่นแกงย่าเสียงหัวเราะของย่านุที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ เห็นแล้วทำให้เฮาชื่นใจและปลื้มใจมากๆถ้าย่าหลานอยู่นำกันเป็นภาพบรรยากาศที่หาเบิ่งได้แบบ มีความสุขแฮงพี่น้อง ทุกมื้อนี้พี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าที่โด่งดังที่หลายๆ คนเรียกร้อง โมเมนต์ย่านุกับหลานสาวก็มาแรงพี่น้องคะเป็นภาพเป็นบรรยากาศที่แม่ๆหลายคนอยากเห็น อยู่กับย่านุนะคะ รับรองเลยว่าย่านุโดนหลานสาวแกงทุกเวทีก็แล้วกันพี่น้อง บางเทื่อไปบ่เป็นพุ่นพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่เฮานำมาเว้ามื้อนี้คือเป็นภาพเป็นความทรงจำดีๆ ที่อีหลาน้อยนะคะ เพิ่นได้ออกมาอวยพรให้ย่านุมื้อนี้ก็เป็นอีหยังที่น่ารักทำให้เฮาได้เห็นถึงความผูกพัน ความที่เด็กคนหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นมีความผูกพันความฮักกับผู้ชายคนนี้กับย่านุของเขาพี่น้อง เจสิเห็นบางภาพนะคะ อุ้มหลาน อืมเป็นอีหยังที่หลาย ๆ คนเห็นแล้วกับภาคภูมิใจพี่น้องมื้อนี้เฮามาบอกเฉพาะว่าวันเกิดของย่านุนะคะ เป็นอะไรที่สุดปลื้มมาก ๆ ที่หลานสาวเข้ามาอวยพรวันเกิด ให้หมดหนี้หมดสินเร็วๆว่าซั่นพี่น้องอ่าให้หมดหนี้หมดสินไวๆแล้วก็อันอีใดอันใดที่อีหลาเฮ็ดให้ย่าหนักใจก็ขอโทษนะคะ คุณย่ารักย่านุค่านะคะพอตาออกอีหลาออกมาโพสต์อวยพรนะคะ ได้มีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์แบบเยอะมากพี่น้อง เข้ามาเยอะมากมีความสุขมากๆนะคะย่านะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะย่านุขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง จับมืออ๊ะอายไปแบบนี้ให้ถึงฝั่งฝันนะคะนะคะ พี่น้อง คืนนี้อีหลาต้องมีเซอร์ไพรส์ย่านุแน่ๆว่าสั่นลุงโต่งว่าพี่น้อง อืม ขอให้ย่านุสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะจ๊ะนะคะ พี่น้องสุขสันต์วันเกิดจ้าคุณย่านุสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะหลานสาวย่านุน่ารักมากเลยจ้าว่าสันพี่น้องขอให้ย่านุของอีหลาสุขภาพแข็งแรงร่างกาย แข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆนะคะ เยอะมากเลยพี่น้องคะสำหรับคนที่ฮักทางด้านบอสนุยายสิเชื่อมั่นว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ไผกระซังที่ได้เห็นย่าหลานคู่นี้นะคะ ต่างกับแบบจับตามองเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ จับมือหลานสาวย่างแบบสง่างามบนเวทียายสิประทับใจมากเลยเหลียวเห็นจังซี่ก็แบบ มันเป็นความทรงจำในหัวเฮาล่ะพี่น้อง เป็นภาพที่ดูทีไรก็ไม่เบื่อพี่น้องคะสำหรับย่านุนะคะ ที่เพิ่นดูแลหลานสาวอย่างดีพี่น้องคะหลานสาวอวยพรวันเกิดให้ย่านุน่ารักมากย่านุคงมีความสุขในวันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุขสดชื่นและสมหวังตลอดไปค่ะย่านุว่าสันพี่น้องที่ส่งเค้กของขวัญรัวๆเลยค่ะสำหรับย่านุบอกเลยว่ามีคนฮักย่านุหลายยายสิบอกแล้วว่าย่านุน่ารักมาก แต่บางครั้งคนที่เขาบ่ถึงบ่ถึงย่านุบ่ถึงความเป็นจริงของเพิ่นเนี่ยก็จะบอกว่าเพิ่นเป็นคนปากร้ายพี่น้อง แต่ขอบอกย่านุปากร้ายใจดีมาก ใจดีกับทุกๆคนพร้อมพี่น้องคะรวมถึงลูกๆผู้น้องๆพวกแดนเซอร์นะคะ พวกน้องดนธนาดลน้องหลายๆคนที่เพิ่นดูแลอยู่นั่นเพิ่นให้ใจเพิ่นใส่ใจน่ารักมาก ผู้ใดขาดเหลืออีหยังย่านุเพิ่นสิคอยเบิ่งคอยอ่าแยงว่า อ่าสมควรสิซื้ออันใดให้ไผเบิ่งแยงไป อันนี้คือความใส่ใจความน่ารักของบอสนุนะคะ พี่น้องคะแล้วสิ่งที่ที่สำคัญในวันเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมา พวกน้องดนธนาดลนะคะ หลายๆคนพี่น้องคะพากันไปบุกเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ย่านุนะคะ ถ้าเอาย่านุถึงกับแบบ เกือบช็อกพี่น้อง เพราะว่าถือลูกๆเพิ่นไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเป็นอะไรที่อบอุ่นมากสำหรับครอบครัวเสียงวิหกค่ะพี่น้องคะใน มือคืนที่ผ่านมานะคะ พี่น้อง อันนี้เฮามาเว้าประมวลในเหตุการณ์วันคล้ายวันเกิดของย่านุนะคะ หรือบอสนุนั่นเองค่ะ แล้วจังใดก็ตามสร้างพี่น้องคะสำหรับตัวยายสิทธิ์เองนะคะอ่าในนามของช่องยายสิทธิ์แปดหลอดนะคะกับเขามาอวยพร วันคล้ายวันเกิดของทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะคะ ขอให้ยานุนะคะ กับบอสนกน้องอ๊ะอาย พร้อมทีมงานเสียงวิหก พร้อมทีมงานเสียงวิหก ทุกคนค่ะ ให้เฮงเฮงปังปังๆ จับมือกันปังทำอะไรก็ขอให้มีแฟนๆ แฟนคลับ เอฟ ซี รักแฟนคลับ เอฟ ซี สนับสนุน เป็น ยังเท่าทุกมือนี่แหละพี่น้องเหมือนทุกวันนี้ดีที่สุดแล้ว คือทุกวันนี้หมอลำเสียงวิหกไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ใดบอสนกนะคะเพิ่นโพสต์ลงนะคะอ๋ออยู่วัดพระ อยู่วัดพระศรีเจริญนะคะตำบลหัวตะพานอ่าอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย คือการันตีเลยเลยจะว่าเอาศาสตร์ไปปูเอาโต๊ะไปว่างค่ะ แล้วมือนี่พี่น้อง มือนี่ก็เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ ไปทำการแสดงอยู่ที่ค่ะสำหรับมือนี้นะคะยายสิทธิ์กะเข้ามานะคะ ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับย่านุนะคะให้มีสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆเฮงๆ ปังๆ จับมือกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรกับบอสนกนะคะพากันเจริญรุ่งเรืองค่ะให้มีแต่คนหักคนแพงคนเมตตาไปใส่มาใส่อ่าตลอดปลอดภัยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ยายสิทธิ์เองเนี่ยนะคะได้ออกมาเว้าในวันคล้ายวันเกิดของทางด้านย่านุนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ